สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ เจาะไอรูไอเทมนะ เป็นรูที่ 3 ก่อนอื่นก็เราก็ต้องมีหินเจาะ 1 อันนะ slot extension ตามขั้นของมัน ดูขั้นยังไงก็คือ ดูการโดยการกดตีบวกปุ๊บ เราจะเห็นหินเนี่ยว่าหินมันจะมีขั้นบอกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นขั้น medium นะ ส่วนอันที่ผมจะเอามาเจาะมันเป็นขั้น low ก็ต้องใช้ อุปกรณ์ที่ใช้หินขั้น low ตีอย่างนี้เป็นหินสีเหลือง แล้วทีนี้มาดูกัน วิธีการใช้ก็แค่ กด ดับเบิลคลิกแล้วก็ใส่ แล้วทำไมเนี่ยผมใส่ไม่ได้ บางคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยผมก็ซื้อของมีรูมาแล้วนะ ทำไมผมเจาะไม่ได้ ก็คือเราต้องปลดมันก่อนเนี่ย คือผมเพิ่งซื้อมาใช่ไหม เราต้องคลิกใส่ก่อนเนี่ย เพราะมัน สามารถขายได้อะ มันก็ต้อง ปลด ออกมาให้มันผูกมาตัวละครก่อน ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อสีม่วงนะ ถ้าอย่างเช่น ชื่อสีฟ้าหรือ ผมใส่แล้วผมถอดมาก่อน ถ้าอย่างเป็นชื่อสีฟ้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวผม ดูก่อน ผมลืมเตรียม ชื่อที่เป็นชื่อสีฟ้าแต่เป็นขั้น สักขั้น G4 มีขายไหมนะ ต้องหาที่เป็น ต้องหาอันที่มันไม่ผูกอ่ะ รู้สึกจะไม่มีมั้ง ถ้าขั้น G4 อย่างเงี้ย น่าจะไม่มี ก็ถ้าเป็นแบบของสีฟ้า2รูเงี้ย ก็คือถ้าเราจะเจาะ เราก็แค่เตรียมหินเจาะให้ตรงขั้นมันใช่ไหม เราก็เจาะได้เลยนะ เพราะว่าของพวกนี้มันแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว จะใส่ไม่ใส่ยังไงมันก็ไม่ผูกมาตัวละคร แต่ถ้าของที่มันเป็นชื่อสีม่วงเนี่ย มันจะเป็นของที่เมื่อใส่แล้วจะผูกมาตัวละคร ถ้าเกิดเราเพิ่งซื้อมา มันผนึกไว้อยู่ มันจะทำให้เราเจาะไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเจาะได้ละ เนี่ยเห็นไหม เจาะได้ละ จากตอนเมื่อกี้เจาะไม่ได้ แล้วทีนี้เจาะไปมันได้อะไรบ้าง มันจะได้โบนัสสล็อตนะ เดี๋ยวผม ดูก่อน ถุงมือผมมีใบออฟไหมวะ น่าจะมีเดี๋ยวผมลองไปออฟก่อน ลองไปออฟก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันมีโบนัสยังไง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มีใบเดียว เป็นใบดูดเลือด เดี๋ยวผมซื้อใบไอ้นี่ก่อนละกัน ใบพลังโจมตี ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ พลังโจมตี ใบออฟ มา จริงๆเนื้อหามันก็มีแค่ช่วงต้นคลิปนั่นแหละ ช่วงเมื่อกี้ ที่ว่ามันต้องปลดก่อน อะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะได้ เจาะได้ เพราะบางคนไม่รู้ บางคนไม่ได้เจาะมันไง โอ้ ไม่มีขาย ลองโจมตีอันนี้ก็ได้ แค่เอามาทดลอง โอ้ย มีไหม ไม่มีขายอ่ะ ผมอยากได้แบบที่มันทำให้ทุกคนดูได้ด้วยว่ามันจะมีสล็อต Critical Rate มีไหมอ่ะ อะไรก็ได้สักอย่าง ไม่มีขายเลยแฮะ ไป ช่างมัน เราเจาะเลยแล้วกัน เจาะดูเลย ไม่มีใบออฟให้ดู โอเค ก็คือตอนแรก วิธีใช้ก็แค่ กดมันที่มัน2ครั้งหรือกดแล้วก็ตรงเนี้ย กดใช้ตรงเนี้ย ปึ้ง เอาของที่จะเจาะรูมาใส่ พอเรากด ปึ้ง มันจะติด 100% นะ ปึ๊บ เนี่ย มันกลายเป็น3รูแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้การออฟของ3รูอะ รูแรก เมื่อติดแล้วอะ ออปชันจะไม่หายไป ถ้ารูที่2ติดแล้วใช่ไหม แต่ออฟติดแล้ว แต่รูที่3เราออฟแล้วมันไม่ติด รูออปชันรูที่2ที่เราออฟมามันจะหายไปด้วย แล้วทีนี้ อัตราการออฟ เอ้ย อัตราการ ออปชันเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก ปึ๊บ นี่ มีเปอร์เซ็นต์บอก ดู นี่ 36% นะ ใส่หิน1ก้อนก็เพิ่มมาประมาณ 5% ใส่หมด 86% ทีนี้จำการแต้มบวกตรงเนี้ย มันมีผลต่อเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะ อย่างถ้าสมมติเรา ชุดบวกประมาณ 15 เงี้ย รูแรกเนี้ย โอกาสติดมันน่าจะ 100% หรือ 99% อะไรอย่างนี้เลย รูที่2ก็จะลดลงมา ก็คือจะมากกว่าบวกธรรมดา มันก็จะมีแค่นี้ การเจาะมันไม่มีอะไรยากหรอก มีแค่ ทำไมเจาะไม่ได้ บางครั้งซื้อของเป็นชื่อสีม่วงมาแล้วต้องใส่ก่อนถึงจะเจาะได้ อุปกรณ์เจาะก็ต้องใช้ให้ตรงกัน อย่างขั้นโลอ่ะ สูงสุดคือ G4 ขั้นโลนะ ขั้นโล แล้วก็ ขั้นมีเดียมสูงสุดคือ G7 นี่หินส้ม G7 พอต่อไป ขั้น G8 จะต้องเป็นเจาะไฮ เดี๋ยวดู ต้องเป็นเจาะไฮ เจาะไฮ สีเจาะสีแดงอ่ะ ที่เป็นสีม่วงๆแดงๆอ่ะ เจาะได้สูงสุดถึงขั้นชุดขั้น G10 เนี่ย ขั้น G10 แล้วก็หลังจาก G11 ไปจะต้องใช้เจาะขาว คือ เจาะที่แพงชิบหายไวป่วงเลย โอเค สวัสดีครับ มีแค่นี้แหละ เจาะคลิปเจาะมันพูด มากเกินไปมันก็เลยนานในคลิป